Radical equation ข้อนี้นะคะ จะเห็นว่า x เนี่ยค่ะจะอยู่ภายใต้ square root เนาะเราจะมาเริ่มต้นย้ายข้างตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับ root ก่อนค่ะ เวลาจะแก้ radical equation เนี่ยควรจะทำให้ root มันอยู่ข้างเดียวตัวเดียว แล้วตัวเลขที่เหลือเนี่ยย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งก่อนเนาะนี่คือเป้าหมายของเรานะคะ แสดงว่าจากลบ10เนี่ยครูจะย้ายไปอีกข้างหนึ่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเหลือ square root ของ 2x บวก1ฝั่งขวามีอยู่แล้วคือลบ5ค่ะ ย้ายจากลบ10มาเป็นบวก10เนาะ อีกข้างซ้ายเนี่ยยังคงติด square root เอาไว้เหมือนเดิม ส่วนฝั่งขวาพอบวกลบกันแล้วจะได้ 5 ทีเนี้ยค่ะ ขั้นตอนในการที่จะทำให้ x มันหลุดออกมาจาก square root เนี่ย เราจะใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ มันจะเป็นวิธีการกำจัด square root ให้มันหายไป ยกกำลังสองทั้งสองข้าง root จะหายไปทันที จะเหลือเฉพาะตัวข้างในออกมากลายเป็น 2x บวก1 5 square ก็คือ 25 นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นการแก้ equation พื้นฐานค่ะ ให้มันเหลือ 2x จากบวก 1 ย้ายเป็นลบเนาะกลายเป็น 24 นะคะ สุดท้าย x ค่ะ 2 ติดกันคือการคูณ ย้ายไปหารค่ะ ก็จะกลายเป็น 12 นะ ทีนี้ขอนิดเดียวค่ะ ทุกครั้งจะต้องมีการเช็คคำตอบทุกครั้งนะ ว่าเอา x คือ 12 ไปแทนภายใต้ square root แล้วคำตอบเนี่ย มันจะต้องหาค่าได้และเป็นจริงนะครูก็จะเขียนเป็นลบ10บวก square root 2คูณ12 เนาะแทน 12 ด้วยตำแหน่งของ x ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาขอหาคำตอบกันนิดนึงกลายเป็นลบ10 ข้างในค่ะบวกด้วย2 12 เป็น 24 บวก 1 เป็น root 25 ซึ่ง root 25 มันก็ถอดออกมาได้ว่าคือ 5 เนาะพอบวกลบกันแล้วมันก็คือลบ 5 ตรงกับอีกฝั่งหนึ่งที่โจทย์เขาว่ามา แสดงว่า x ที่ได้มา 12 นั่นคือถูกต้องแล้วคำตอบคือ 12 นั่นเองนะคะ โอเคฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ